สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ป๋านะคะ
สัมภาษณ์อะไรเนาะ
เอ่อ ป๋าป่วยเป็นโรคอะไรคะ
เป็นโรคหัวใจ
เป็นอะไรเกี่ยวกับหัวใจคะ
เป็นหัวใจขาดเลือด
เอ่อเป็นเส้นเลือดหัวใจ อะไรนะเอ่อเส้นเลือดอุดตัน
แมน
เส้นเลือดหัว เส้นเลือดอุด เอ่อ เส้น อ่า เลือดมันแข็งตัว เลือดมันแข็งตัวไปอุดตันทางเดิน หัวใจ
ใช่
อ่า เขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน
เป็นเลือดหัวใจตัน
อ่า เลือดมันแข็งตัว ต้องกินยา
ละลายริ่มเลือด
อะไรริมเลือด แล้วกินยาโรคหัวใจ
อืม
แล้วทีนี้ อ่า หมอสั่งห้ามกินกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทีนี้พอนี้ อ่า มี มาเจอกาแฟตัวนี้ค่ะ ชื่อกาแฟอะไรคะ กาแฟแม่มดคอฟฟี่
แม่มดคอฟฟี่
อ่า มาเจอแม่มดคอฟฟี่ จากที่หมอสั่งห้ามทานกาแฟ เพราะมันจะมีผลต่อหัวใจ ทำให้หัวใจสั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอป๋าทานแม่มดคอฟฟี่ตัวนี้ลงไป อาการป๋าเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งเนาะหัวใจไม่สั่น สอง ไม่เพลีย แล้วก็จะมีอาการสดชื่น
กระปรี้กระเปร่า
กระปรี้กระเปร่า
แล้วอาการข้างเคียงอื่นๆแล้ว นอกจากอาการกระปรี้กระเปร่า เป็นอะไรบ้าง เอ่อ ไม่หยาบนะคะ รู้สึกว่าความเป็นชาย เอ่อ ความเป็นชายเริ่ม
<laughs> ปึงปัง
ปึงปังใช่ไหมคะ <laughs> โอเค
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณครับ